พูดถึงภาพรวมทั่วประเทศแล้ว มาดูจังหวัดขอนแก่นกันหน่อย จังหวัดขอนแก่นก็เป็นจังหวัดแรกๆเลยค่ะ ที่มีการตอบรับกับมาตรการที่พร้อมรับนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยเข้าขอนแก่นค่ะ
ค่ะ ซึ่งจังหวัดขอนแก่นนะคะก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวจีนค่ะและคุมเข้มทุกมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุขพร้อมกับกำหนดวัคซีนเดย์ค่ะ ฉีดเข็มกระตุ้นกระจายทั่วทั้งจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าขณะนี้ทางจังหวัดได้กำหนดมาตรการและเตรียมแผนรับมือนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนค่ะที่จะเดินทางมายังประเทศไทยหลังจากที่จีนนะคะเปิดประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยได้กำหนดแผนเผชิญเหตุกรณีมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งแผนดังกล่าวค่ะได้เสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่นได้รับการรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วและพร้อมปฏิบัติทันทีค่ะ
เรื่องการเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์แล้วก็ระบบสาธารณสุขนะคะ มีการสำรองเตียงให้เพียงพอสำหรับโรงพยาบาลทุกแห่ง ทั้งโรงพยาบาลประจำจังหวัด โรงพยาบาลประจำอำเภอ ยืนยันค่ะ เตียงพอ ยารักษาเพียงพอ วัสดุทางการแพทย์ก็เพียงพอค่ะ มีการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ รณรงค์ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ชาวขอนแก่นอย่างต่อเนื่อง มีการตั้งจุดฉีดวัคซีนที่สถานพยาบาลทุกแห่งเลย โดยเขามีวัคซีนเดย์อย่างน้อยเนี่ยใน1สัปดาห์เขาจะมีวัคซีนเดย์อย่างน้อย1ครั้ง
อืม
วัคซีนเดย์ที่ว่าก็คือเปิดเลยค่ะ เปิดให้ผู้ที่อยากจะมาฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือเลือกได้เลยนะ
ค่ะ
เลือกได้ว่าอยากจะฉีดอันไหนคือเป็นวันที่จะมีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยระดมกำลังมาฉีดวัคซีนคือวัคซีนเดย์เนี่ยอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง แต่ถ้าวัคซีนเดย์นั้นน่ะประชาชนไม่ว่างก็ walk in ไปฉีดเมื่อไหร่ก็ได้ในวันเวลาราชการ
อืม ค่ะโอ
ก็คือพูด้ง่ายๆเลยค่ะ สถานพยาบาลที่ไหนอยู่ใกล้บ้านไปขอฉีดวัคซีนได้เลย
น่านะคะก็เข็ม4ก็พากันไปฉีดกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
ที่สนามบินประจำจังหวัดขอนแก่นนี่ไม่จำเป็นต้องมีมาตรการเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าจะมีมาตรการการเข้าประเทศที่รัฐบาลกำหนดซึ่งขณะนี้ก็กำลัง เข้าใจว่าอยู่ระหว่างเสนอคณะรัฐมนตรีนะฮะซึ่งก็อาจจะมีการ อาจจะนะครับอันนี้ต้องรอติดตามข่าวที่ถูกต้องก่อนนะครับอาจจะมีการให้มีการตรวจมาจากประเทศต้นทางสำหรับประเทศจีนนะฮะก็ที่เช่นการตรวจ ATK นะครับแล้วก็มีการซื้อประกันสุขภาพกรณีที่เจ็บป่วยด้วยโควิดและรักษาในเมืองไทยก็จะต้อง มีประกันสุขภาพแล้วก็มี การจัดบริการวัคซีนกรณีที่เขาประสงค์จะมาฉีดวัคซีนในเมืองไทยเนี่ยก็จะมีการอาจจะมีการเก็บค่าบริการนะครับอันนี้รอความชัดเจนจากรัฐบาลนะครับซึ่งมาตรการที่จะมีขึ้นก็จะคงจะมีขึ้นที่สนามบิน ระหว่างประเทศที่มีไฟล์บินจากประเทศจีนมานะส่วนที่ขอนแก่นเมื่อผ่านเข้าประเทศไทยแล้วมาเที่ยวขอนแก่นผ่านทางสนามบินเราก็ไม่จำเป็นต้องมีมาตรการเพิ่มเติม นะครับเพราะว่ามีการคัดกรอง
ค่ะอย่างที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นบอกเลย
ค่ะ
คือทางชาวขอนแก่นเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลนะเพราะว่า ทางด้านสนามบินอย่างที่นักท่องเที่ยวจีนนะคะคือเขาจะมีไฟล์บินจากจีนเมืองต่างๆของจีนเนี่ยมาลงที่ประเทศไทยใช่ไหมเขาจะมีมาตรการรองรับมาตั้งแต่ต้นทางของประเทศของเขาแล้ว
ค่ะ อืม
ประเทศของเขาเขาก็ตรวจมาแล้วพอเข้ามาในไทยเนี่ยก็จะมีการคัดกรองอีกทีนึงพอจากกรุงเทพมาขอนแก่นสนามบินขอนแก่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีมาตรการเพิ่มเติมแล้วเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยกำหนดมาตรการให้ครอบคลุมทั่วประเทศแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชัดเจนแล้วอย่างที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นบอกไป
ค่ะ
จะมีการต้องนะต้องซื้อประกันสุขภาพมาตั้งแต่ต้นทางและ
อืม
ถ้าแบบมาถึงประเทศไทยแล้วเจอว่า ATK เป็น2ขีดหรือ RT-PCR เป็น2ขีดคุณก็สามารถใช้ประกันของคุณน่ะที่คุณซื้อมาตั้งแต่ประเทศต้นทางแล้วต้องครอบคลุมการรักษาโควิด
อืม
-19 ในต่างประเทศด้วยนะคุณก็จะได้ใช้ประกันนั้นได้เลย
ค่ะ อืมก็ถือว่าสะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะและถ้าคนจีนแบบ ที่จีนเป็นคนเยอะอาจจะยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแบบ
ค่ะ
3-4 เข็ม 5 เข็มเหมือนคนไทย
อา
เลยอยากจะขอมาฉีดที่ไทยบ้างเนี่ย ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คือคนไทยฉีดได้ฟรีเนาะแต่ว่าต่างชาติเข้ามาฉีดหรือว่าคนจีนเข้ามาฉีดเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาฉีดอาจจะมีการคิดค่าบริการ
ใช่ อืม
คนไทยไม่ต้องกังวลนะคะวัคซีนยังคงมีฉีดให้ฟรีสำหรับคนไทยเองนะเพราะฉะนั้นไปฉีดเถอะค่ะเพื่อสุขภาพของทุกคนนะคะลดความรุนแรงของโรคได้ลดการเสียชีวิตได้
อืม ค่ะ อืม
พูดถึงเรื่องสาธารณสุขไปแล้ว
อืม
ชื่นชมระบบสาธารณสุขของประเทศไทยไปแล้วอันนี้อยากขอบคุณจริงๆค่ะอยากขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์อยากขอบคุณเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะเจ้าหน้าที่อสม.ด้วยโอ้โหเขาเป็นกำลังสำคัญมากๆค่ะในการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด
อา อืม
-19 ในช่วงที่ผ่านมา